สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยในรายการ
สองสาว
ว้าวพิษณุโลกค่ะ
ว้าวพิษณุโลกค่ะ
แล้ววันนี้เกดกับพี่โมโมก็พาคุณผู้ชมมาพบกับการผ่อนคลาย
นะคะ ตอนนี้ผ่อนคลายเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนว่าผ่อนคลายอะไร อยู่ๆก็มาบอกผ่อนคลาย
เกี่ยวกับว่าเวลาเราเมื่อยปวดเมื่อยตามร่างกายเราจะไปที่ไหนคะพี่โมโม
ก็ต้องไปร้านนวดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
และแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้านบ้านเพิ่มสุขค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะมาเติมเต็มมาเติมความรู้สึกที่มันแบบว่า แสนจะสบาย
ใช่แล้ว
แสนจะมีความสุข
เวลาเรามีใครมานวดให้มาจับนู่นจับนี่เรารู้สึกดีนะคะใช่แล้ว
ใช่ไหม ค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เพราะว่า ข้างนอกเนี่ย สวยงามมาก
ใช่บรรยากาศร้านดูดีมากเลยค่ะ เข้ามาแล้ว
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมก็ไปกับเราทั้งคู่ด้านในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาจากรายการสองสาวว้าวพิษณุโลกค่ะ
วันนี้เราจะมาตามหาพี่โรเจ้าของร้านบ้านเพิ่มสุขอะค่ะ
ค่ะเนี่ยครับพี่โล
เจอแล้วตัวเป็นๆเลย น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอพูดคุยเกินนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวเราไปด้านข้างดีกว่า
ได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้าน
ใช่แล้วค่ะ พี่โลเจ้าของร้านบ้านเพิ่มสุขค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวสอบถามพี่โรสสักนิดหนึ่งที่เรามาวันนี้เราอยากจะมาผ่อนคลายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายเราคือเราทำงานมันเหนื่อยมาก
ใช่แล้ว
พี่โลพอจะมีวิธีไหนช่วยเราบ้าง
ก็มีนวดแผนไทยเนาะที่จะแนะนำก็นวดแผนไทยสบายๆเนาะราคาเบาๆของเราร้านเราแล้วก็จะมีนวดน้ำมันนวดสปา
อืม อืม
มีห้องส่วนตัวห้อง VIP ก็จะมีรายละเอียดต่างๆเราก็จะไปดูไปชมกัน
อืมคือนวดน้ำมันนี่ เอาน้ำมันมาราดเลยแล้วก็ไพรเลย
ก็เดี๋ยวลองดูเนาะรูปแบบต้องลองดูเนาะเดี๋ยวจะทำรูปแบบให้ดูนะ
อ๋อไม่ใช่
อาจจะพิเศษกว่าร้านอื่นเพราะว่าเข้ามารู้สึกได้กลิ่นหอมของเค
แล้วก็มีใช่
ใช่
รื่องเยอะแยะมากมายเลย
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะเราอาจจะคุยกับพี่โลได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเห็นพี่โลบอกว่ามีผู้จัดการร้าน
ใช่จะแนะนำรายละเอียดต่างๆให้เราได้ชมอย่างละเอียดเลย
นะคะที่ เดี๋ยวพี่โลเขาจะพาเราไปรู้จักกับผู้จัดการร้านให้คุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ตามมาทั้งคู่แล้วก็พี่โลไปด้านในได้เลยค่ะ ตอนนี้คือเราจะมาตามหาพี่จันใช่ไหมคะ
ใช่ผู้จัดการของร้าน
หนูว่าพี่เลาะเสาออกไปเลย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าหนูเดินมาผม
นี่ไงพี่จันของเรา
สวัสดีค่
สวัสดีค
ผู้
ะ
่ะ
จัดการร้านนะจะอธิบายรายละเอียดต่างๆว่านวดท่านี้ได้อะไรนวดท่านั้นได้อะไรก็ไปพบกับพี่จันเลยเดี๋ยวขอตัวไปรับลูกค้าก่อนครับ
รู้สึกพี่โลนี่จะไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะเดี๋ยวลูกค้ารออยู่ข้างนอก
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
งั้นเชิญค่ะไม่
โอเค
ครับ
ได้ไล่นะคะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่โล
เดี๋ยวสวัสดีพี่จันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นเรามาเข้าประเด็นกันเลยที่เรามาวันนี้เราจะมาผ่อนคลาย
อือฮึ
คือว่าเราแบบทำงานเหนื่อยมามากแล้ว
ค่ะ
เนื้อตัวเราก็แบบจะมีการแบบปวดเมื่อยอย่างเช่นเราเดินมากอะไรมากอย่างเงี้ยพี่จันพอจะมีวิธีไหนช่วยเราบ้าง
ใช่งั้นพี่แนะนำสองกรณีเลยนะคะ
อ่า
ถ้าต้องการบำบัดอาการอย่างที่ว่าปวดเมื่อย
ค่ะ
นะคะครั่นเนื้อครั่นตัวหรือมีอาการไหล่ติดเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะไหล่
ใช่แบบเหมือนเราแบบ อันนี้ถูกประเด็นถูกประเด็น
บ่าหลังไหล่นี่จะปวดกันมากเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นวดแผนไทยเลยค่ะพี่ต้องบอกก่อนนะคะว่านวดแผนไทยเนี่ยนะคะคือเป็นการนวดแผนโบราณซึ่งจะมีเท่าที่พี่ทราบเนี่ยก็จะมีอยู่สองลักษณะคือนวดแบบราชสำนัก ก็คือสมัยก่อนเนี่ยชาววังเขานวดกันเป็นการนวดแบบนิ่มๆเนิบๆสุภาพนะคะโดยใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยกดไปตามเส้นนะคะอย่าง
อ๋อ นิ้วโป้ง โอเค ที่เห็นอยู่นี้คือ
อันนี้ที่เห็นอยู่นี่นะคะคือน้องปุ้ยก็จะ
อัน นี้น้องปุ้ยใช่ไหมคะสวัสดีน้องปุ้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้น้องปุ้ยแนะนำนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็คือท่าที่น้องปุ้ยกำลังนวดอยู่นี่คือ
ในร่างกายเรานี่จะมีเส้นหลักๆคือเส้นเอ็นช่วงขาเนี่ยค่ะจะมีเส้น
อืมค่ะ
หนึ่งสองสามสี่อันนี้คือเส้นหลักกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งเราจะบางทีเนี่ยเราใช้งานเขาทุกวันทั้งวันใช่ไหมคะบางทีเส้นเขาคดงอเราต้องค่อยๆไล่เขา
อืม
ไป
ไล่ให้เขาไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่
เป็นการคลายเส้นไป
อ๋อ
คลายเส้นค่ะ
คลายเส้นนะคะ
นี่คือท่าราชสำนัก
ก็คือนวดแบบ
ค่ะ
นวด
ใช้
ใช้หัวแม่มือแล้วก็นิ่ม
หัวแม่มือ
ก็ต้องเว้นระยะห่าง
นวลนะคะ
อืม
ท่าเฉลยศักดิ์นะคะก็คือมีการ
ก็คือต้องใช้ขาใช้ศอก
ใช้ศอกใช้เข่าได้มีการดัดเนื้อดัดตัวยืดเส้นยืดสายนะคะ
จะใช้
โช
สัดส่วนเพิ่มขึ้น
ว์ท่าแบบ
ค่ะ
มาดูหน้าก่อนนะคะ
ดูหน้าก่อน
เป็นการประยุกต์มาจาก
เป็นไง
สมัยก่อนคือมวยไทยใช่ไหมคะ นะ ก็เพื่อจะทำให้ร่างกายนี่มีการยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นมากขึ้นอันนี้จะเน้นการนวดหนักหน่อยนะคะ
เดี๋ยวลองถาม นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
จ้ะเบาตัว
เบามาบ่อยไหมคะเนี่ย
ใช่ บ่อยจ้ะ
โอ้ถ้ารู้จักชื่อกันอย่างขนาดนี้แล้วก็มาบ่อยเนาะ
มาประจำจ้ะ
ไอ้ถ้าสมมติว่าคุณพี่ไปนวดอย่างงู้นชอบไหมคะหรือว่ายังไง
ก็
หรือได้หมด
ได้ทุกอย่าง
แต่ส่วนมากเราจะชอบทางนี้มากกว่าใช่ไหมคะ
มีการนวดไทยประคบด้วยก็คือการประคบสมุนไพรร่วมด้วยคือนวดแผนไทยนี่แหละแล้วก็มีการประคบสมุนไพรร่วมด้วย เพื่อลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อนี่แล้วก็ลดอาการบวมช้ำอย่างเงี้ย
ก็เห็นก่อนเข้ามาในรายการเจอพี่โลใช่ไหมคะพี่โลบอกว่ามีน้ำมันด้วย
ใช่อันนั้นนวดเพื่อสุขภาพและความงาม
อ๋อ เห็นบอกว่าอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือหมดแล้วใช่ไหมคะสองท่านวดแผนโบราณ
ถ้าสาธิตให้ตรงนี้ก็
หมดแล้ว
เท่านี้
ทีเนี้ยเราอยากจะเจอจุดแข็งอะของที่นี่
ก่อน
บอกว่านวดน้ำมันนี่สุดยอด เตรียมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนำเราไปเลยค่ะ พี่จันคะห้องนี้ใช่ไหมคะที่พี่จันบอก
ใช่ค่ะ ห้องนี้ค่ะ
อันนี้หนูเชิญพี่จันเลย
ค่ะ
บรรยากาศ
มีลูกค้าพอดี
มีลูกค้าพอดี
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการนวดเพื่อความสวยความงามแล้วก็เพื่อสุขภาพ
หมายถึงว่าผลที่เราจะได้ก็คือ
ในเรื่องเน้นของเรื่องของการสุขภาพเป็นหลักเลย เพราะว่าการนวดน้ำมันนะคะจะเน้นในเรื่องของเส้นเลือดนะคะ น้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณขาหนีบ รักแร้พวกนี้เพราะฉะนั้นการนวดน้ำมันอาจจะต้อง ใช้เสื้อผ้าน้อยชิ้นที่สุด
โอ้
เพราะว่าน้ำมันเนี่ยจะซึมเข้าไปในผิวหนังนะคะคลายกล้ามเนื้อคลายเส้นเอ็นได้ดีมากขึ้น แล้วผลที่ตามมาก็คือเรื่องของผิวพรรณนะคะ แล้วน้ำมันที่นี่ก็ใช้น้ำมันอย่างดีนะคะ อันนี้ ถ้าเท่าที่เห็นจะเป็น hot oil นะคะ คือ oil ร้อนคือสมุนไพรร้อน
อันนี้ความร้อนมันช่วยอะไรบ้าง
อันนี้
คือจะมี
น้ำมันอ๋อเวลาพี่อ๋อนี่
ค่ะ ค่ะคือเป็นน้ำมันเนี่ยเราจะมี2อย่างก็คือน้ำมันสปาธรรมดากับน้ำมันสมุนไพรร้อน คือความร้อนเนี่ยสมุนไพรร้อน จะดีตรงที่ว่า ร่างกายเราใช่ไหมคะต้องการแบบว่าปรับ ผ่อนคลายมากขึ้น ถ้าได้ความร้อนอุ่นๆเข้าไปเนี่ยจะช่วยเสริมให้ร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นกล้ามเนื้อ
อันนี้มันจะซึมเข้าไปมันจะมีความรู้สึกร้อนใช่ไหม
ร้อนแล้วก็แต่ว่าร้อนแบบดีค่ะร้อนแล้วรู้สึกดี
อุ่นๆไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่ไม่ได้ร้อนมากคือร้อนอุ่นๆพอเหมาะกับร่างกาย
อันนี้จะมีสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าได้กลิ่น
ใช่ค่ะ ก็ได้
อันนี้คือจะนวดแค่ด้านหลังอย่างเดียวใช่ไหมคะ
นวดทั้งหมดค่ะจะมีด้านหลังไล่ตั้งแต่ บ่าไหล่คอ แต่ว่าเราที่เริ่มที่แผ่นหลัง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างที่สุด
ค่ะ
ไร้น้ำมันได้มากที่สุด แล้วเป็นการสร้างความคุ้นเคยระหว่างคนนวดกับคนถูกนวด นอกจากนวดน้ำมันแล้วนะคะ จริงๆเนี่ย ในห้องนี้ จะเป็นการสครับผิวด้วย
หมายถึงที่หน้าหรือที่
สครับผิว
ที่ตัว
ตัว
ที่ตัว
นะคะคือเหมือนขัดตัว เสร็จแล้วก็มาลงน้ำมัน ก็จะยิ่งนุ่มมากขึ้น นะ
พูดอย่างนี้แล้วเราอยากรู้เรื่องราคาละ ถ้ากรณีนี้มาเซตนี้เลย
ใช่
อือฮึ
อยากจะมานวดตัวอะไรนวดน้ำมันอย่างนี้แบบพี่จันจะคิดเราราคาเท่าไหร่
ประมาณ
ถ้าเซต น้ำมัน hot oil ก็คือน้ำมันสมุนไพรร้อนเนี่ย ชั่วโมง พี่คิดชั่วโมงละ400
ไม่แพงอ่ะ
แต่ถ้า สปาธรรมดาคือน้ำมันธรรมดา
ค่ะ
พี่คิด350
เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้เราอยากจะมาไหมคะบ้านเพิ่มสุขนะคะเนาะก็มาเติมทั้งความสุขทั้งทุกอย่างอะนะหลังจากที่
เพื่อสุขภาพเพื่อความงาม
ผ่อนคลายด้วย
ความสวยอะไรเงี้ยมันได้ถึงผิวพรรณด้วยนะคะสังเกตจากลูกค้านี่เห็นไหมผิวพรรณ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ได้มาอยู่อีกห้องนึงนะคะเราก็เลยสละความเป็นพิธีกรให้พี่จันเป็นพิธีกรแทนนะคะ
ใคร
<laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะเราก็พาคุณผู้ชมนะคะมาในช่วงทิปรายการนะคะเราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักนะคะกับพี่จันนะคะแล้วก็พี่โลเนาะแล้วก็หมอทั้งสองท่านเลยนะคะน้องปุ้ยกับพี่
หมออิ๋ว
นะคะก็จะเป็นปลาทองอะค่ะความจำสั้นสักนิดหนึ่งเรื่องชื่อคนเนี่ย
สบาย
ใช่ไหม
สบายใช่ไหม
ใช่ค่ะสบายมาก
นี่อันนี้เราเปลี่ยนหน้าที่พิธีกรแล้วนะคะให้พี่จันพิธีกรแทนนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะอยากจะมาตามหา ร้านบ้านเพิ่มสุขนะคะก็เกี่ยวกับนวดแผนโบราณใช่ไหมคะมีนวดน้ำมัน
ใช่ค่ะ มีนวดน้ำมัน
นวดสครับ
นวดสครับผิวนะคะนวดไทยประคบนวดแผนไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นวด น้ำมันประคบได้ด้วย
เรื่องราคาอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
ถูกมาก
ค่ะเอา sample นิดนึงชั่วโมงละธรรมดาเลย
ไทยธรรมดาก็ชั่วโมง150
150นะคะคุณผู้ชม150คุณผู้ชมไปทำอย่างอื่นก็ เนาะถ้าซื้อความสุขตัวเองได้
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง
ผ่อนคลายด้วย
เดี๋ยวให้พี่จันบอกสถานที่สักนิดนึงว่าร้านตั้งอยู่แถวไหน
ค่ะถ้าท่านผู้ชม มานะคะก็สังเกตที่ซอยโรงพยาบาลตานะคะก็คือถนนทิพเสนาซอย6ข้างโกดังปีนังสังเกตง่ายๆก็คือหลังคาสีเขียวนะคะเข้ามาเลยก็เห็นเลยนะคะ
เข้ามาก็ ซ้ายมือใช่ไหมคะ
ยากค่ะ
ค่ะ
เข้ามาอยู่ซ้ายมือ
ทางซ้ายมือ
เข้ามานิดเดียวเองนะคะก็จะ
นิดเดียว
ใช่มีที่จอดรถด้วย
บรรยากาศหน้าร้านก็จะมีต้นไม้สว่ยนะคะ
ใช สวยนะคะ
ก็จะเป็นหินอ่อนเอ้ยเขาเรียกอะไรหิน หน้าร้านนะ
หน้า ร้านนะคะสวย
ถ้าสังเกตง่ายๆ
สังเกตง่ายๆมาก
เบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาสำรองจองไว้ก่อน
ค่ะควรจะเพื่อความสะดวกนะคะควรจะจองไว้ก่อน 055303768 แล้วก็พี่เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง4ทุ่ม
ชมที่ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราทั้งสองคนรายการสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ พี่จันนะคะให้เรานะคะได้มาว้าวกันที่นี่นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมติดตามรายการของเราแล้วก็อย่าลืมมาใช้บริการที่นี่นะคะแต่ก่อนจะจากลากันไปนะคะวันนี้เราต้องขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนแล้ววันนี้เราไม่ได้มามือเปล่าด้วยเรามี gift voucher อย่าเรียกว่าเป็น gift voucher ดีกว่าให้ไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเหนื่อยแล้วเป็นหมออ่ะไปร้องเพลงบ้างอะไรบ้างพักผ่อนที่เมเจอร์เนาะ
บัตรคาราโอเกะจากเมเจอร์
1 ชั่วโมงนะคะไปกันหลายๆคนก็ได้นะคะวันนี้เรามอบให้3ใบเต็มๆนะคะน้องเกดมอบไปเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากนั้นยังไม่หมดค่ะจากร้านทองดีเฮงมอบร่มให้อีก2คันนะคะแต่เราไม่สะดวกที่จะถือมาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรา มอบให้ทางด้านหลังก็ได้เนาะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็เผื่อออกไปตากแดดตากฝนช่วงนี้เนาะก็กางร่มได้
รักษาสุขภาพนิดนึง
ใช่ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะลาไปพร้อมกับเมเจอร์ซินิแพ็คนะคะที่เอื้ออำนวยความสะดวกให้เราสำหรับบัตร ดูหนัง
บัตรคาราโอเกะ
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มดาก้อนค่ะร้านทองดีเฮงค่ะทองแท้จากเยาวราชต้องร้านทองดีเฮงค่ะ
สยามโกลบอลเฮาส์สาขาพิษณุโลกค่ะร้าน Pink Beauty and Slim ค่ะ
และลืมไม่ได้เลยร้านสอกีฬาพันธ์นะคะจำหน่ายเสื้อกีฬาทุกชนิดสำหรับใครที่ต้องการงานสกรีนนะคะก็ติดต่อได้ที่ร้านสอกีฬาพันธ์อยู่ตรงโคกประตู
ใช่แล้วค่ะ
เนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะสองสาวว้าวพิษณุโลกนะคะเราต้องลาไปพร้อมกับพี่จันแล้วก็หมอทั้งสองท่านที่สวยๆอยู่ตรงนี้นะเราจะนวดเท้าสบายมากวันนี้ลาคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ <laughs> อยากสบายบ้าง
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มาเหมือนฟ้าจะแตก
สวัสดีค่ะพบกับเราเช่นเคยในรายการ
สองสาวว้าว
พิษณุโลกค่ะ
ขอใหม่ได้ไหมมือคาอยู่
รู้สึกเกี่ยวกับการผ่อนคลาย
ไม่ได้รู้สึก
และ
มาเรียนรู้
โดนฟ้ากลืนหายไป
มา
เดี๋ยวไปเชิญชมกันดีกว่า รูปแบบการนวด
ไปเลยเหรออย่าเพิ่งไปสิแหม
ไปเลย
คุยนิด
ก็ว่าคุยเยอะไง
หรอ
คุยเยอะ
อันนี้เป็นช่วงเวลารอถ่าย
ถ่ายให้มา โอ้เผื่อจะลองถ่าย
ความบังเอิญที่รถฉันเสียฉันเลยต้องยืนข้างเธอและตัวแสนเปียก ทำให้เธอ